ไปแล้ว เก็บไปแล้วไปซื้อ ซื้อน้ำแล้ว
ทำก็ ไก่เม็กก็ทำก็กลางคืนก็ซ้อมไก่เม็กอยู่นะออกคนละเซตสองเซตสลับไปสลับมานะที่รามอินทราไก่เม็กที่ที่แพ้ที่แพ้น้องเมื่อกี้ มันก็มันก็ซ้อมข้ามกันอยู่นะ ก็แพ้ก็แพ้ปัดแพ้กันชนะก็ แต่อาศัยว่าไอ้เข้มมันใจเข้มไงเข้มมันคุม มันใจตัวคุม
เมื่อลังนะ เมื่อลังไงสองร้อย ทักทายแฟนเพจทุกท่านนะครับแล้วก็แฟนทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ วันนี้เราสัญจรมา พบกันที่สนามเสรีไทยสามสิบแปดนะครับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างค่ายสวนสยามนะครับ เจอกับฝั่งโน้นนะครับจ่าแฮกนะครับเดินสายนะครับ เจอกันในเหลี่ยมเสิร์ฟแปรได้หมดทุกคนนะครับ ข้ามหัวแปรนะครับฝั่งนี้ทางพี่ไปนะครับข้ามคนเดียวนะครับน้องเชียร์เป็นตัวยกนะครับสวนสยามนะครับ ส่วนฝั่งโน้นนะครับคนเดียวลุยเดียวเลยนะครับสำหรับจ่าแฮกนะครับเป็นลูกหลักของแกอยู่แล้วนะครับข้ามหัวแปรนะครับ เกมสิบสามแต้มไม่มีดิวนะครับชิงเงินรางวัลอยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับเป็นราคาซ้อมกันนะครับ ตอนนี้ฝั่งทางจ่าแฮกขึ้นนำไปแล้วนะครับ สองต่อศูนย์แต้มนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พี่ไปนะครับเป็นตัวข้ามหลักของฝั่งนี้นะครับน้องเชียร์นี่เป็นตัวยกนะครับดูว่าพี่ไปตัวยกนี่หันมาเป็นตัวทำจะเป็นยังไงนะครับข้ามหัวแปรนะครับ น้องเชียร์นี่ยกให้นะครับ สวนสยาม เดินสายมาก็เลยรับเหลี่ยมให้จ่าแฮกนะครับ พูดถึง จังหวะการเข้าทำนะครับความหนักหน่วงรุนแรงต้องยกให้จ่าแฮกอยู่แล้วนะครับ มีความแข็งแกร่งนะครับในจังหวะการลากเล่นนะครับ ตีได้แรงนะครับไม่ว่าจะเป็นลากเล่นหรือว่าชงให้เล่นนะครับน้ำหนักพอๆกันนะครับสำหรับจ่าแฮกนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะพี่ไปนะมีลูกหนักลูกเบานะครับแล้วแต่จังหวะนะครับ นี่นะครับจ่าแฮกยกเข้ามาหยอดนะครับติดเกี่ยวจะเป็นแต้มไหมพี่ไปมงไม่ถึงนะครับโอ้โหนะครับ กระโดดหลอกนะครับเพราะว่าตะกร้อล้นไปนะครับ ตีไข่แตกเรียบร้อยนะครับไล่มาเป็นหนึ่งต่อสองแต้มนะครับ ยังอยู่ในช่วงต้นเกมนะครับเข้ามาก็พูดคุยทักทายกันได้นะครับ แจ้งสัญญาณความชัดเจนมาให้หน่อยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับจ่าแฮกนี่นะครับยกเข้ามาจ่อๆอย่างนี้ไม่เหลือนะครับ เพราะว่าเป็นลูกอาชีพนะครับลูกอาวุธหลักของแกนะครับ ถ้ามีตัวยกให้นะครับแลกข้ามกับน้องเชียร์นี่ไม่รู้ว่าจะออกใครนะครับแต่ก็เวทตีหัวนี่น้องเชียร์ก็ไม่เป็นรองนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวยกนะครับตอนนี้จ่าแฮกนำอยู่นะสองต่อหนึ่งแต้มเสิร์ฟมาเข้าหน้าซ้ายพี่ไปเปิด เปิดไม่ออกนะลากเล่นในลูกห่างเสร็จจ่าแฮกแน่นอนลูกอย่างนี้นะครับยกเข้ามาจ่อๆหัวนี่ตีเรียบร้อยนะครับ นี่แหละครับ ทิศทางได้นะครับลงนะครับ หนีออกไปอีกหนึ่งแต้มนะครับเป็นสามต่อหนึ่งนะครับ ตัวคุมน้องเชียร์นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับขึ้นอยู่กับพี่ไปอย่างเดียวนะครับว่าจะทำได้ดีขนาดไหนนะจังหวะการเขาทำป๋าป๋าขอขอป๋าป๋าครับขอขอมุมกล้องนะครับนี่ ลูกนี้ตีไปติดเกี่ยวจ่าแฮกนะครับแต่ว่าลูกมันยัดตัวนะครับ เต็มหนึ่งต่อสามนะครับพี่ไปเสิร์ฟคนเดียวข้ามคนเดียวนะครับสำหรับฝั่งนี้นะน้องเชียร์นี่เป็นตัวยกอย่างเดียวนะครับยกล้นเปลูกที่สองเท่านั้นนะครับ ไล่มาอีกหนึ่งแต้มนะสำหรับฝั่งทางทีมงานสวนสยามนะครับเป็นสองต่อสามนะครับ ยังอยู่ในช่วงต้นเกมนะครับยังมองไม่ออกนะแต่ว่าลงไปนี่นาเสือฝั่งจ่าแฮกเป็นต่อแน่นอนนะเพราะว่าอาวุธของแกนะครับทั้งหนักทั้งคมนะครับก็เลยต่อให้ฝั่งนี้สองคนนะครับน้องเชียร์นี่ข้ามไม่ได้นะถ้าน้องเชียร์ข้ามได้นี่ฝั่งจ่าแฮกสงสัยคงจะสู้ลำบากนะเพราะว่าน้องเชียร์นี่จะเป็นตัวข้ามหลักเลยนะครับถ้าข้ามได้หมดนะครับ พี่ไปนี่ก็จะเป็นตัวยกนะครับ จ่าแฮกนี่มาคนเดียวไม่มีตัวยกมานะครับก็เลยต่อให้สองหนึ่งเลยนะครับแต่ว่า ต่อคน แล้วก็ฝั่งนี้ต้องต่อเหลี่ยมให้นะครับ จ่าแฮกต่อให้ฝั่งนี้สองคนฝั่งนี้ก็ต้องต่อเหลี่ยมให้น้องเชียร์ไม่ข้ามนะครับพี่ไปข้ามนะครับ จ่าแฮกเสิร์ฟแล้วเสิร์ฟมาหาน้องเชียร์เปิดยกเข้าไปนะครับพี่ไป ตีไปตีเกี่ยวจ่าแฮกนะครับอยู่แล้วนะโยดคืนมาไม่ข้ามนะน้ำหนักยังไม่ได้นะสจ่าแฮกนะครับ ติดตาข่ายไปนะพลาดโอกาสที่จะเป็นแต้มนะครับ ยังนำอยู่แค่แต้มเดียวนะสำหรับฝั่งทางจ่าแฮกเดินสายนะครับ แต้มสองต่อสี่นะครับ เสิร์ฟไปเข้าหน้าสายจ่าแฮกขออภัยนะที่ผมขานแต้มผิดเมื่อกี้นะครับ แต้ม ห่างสองแต้มนะครับไล่มาอีกแต้มหนึ่งนะครับห่างแค่แต้มเดียวแล้วนะครับสามต่อสี่แต้มนะครับ ทักทายเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมใหม่ด้วยนะครับที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับแต้มสามต่อสี่พี่ไป ไล่หน้าซ้ายนะฮะ ตะกร้อลูกนี้ออกนะครับ แต้มสี่ต่อสามนะครับ จ่าแฮกก็เสิร์ฟไล่เส้นมาพี่ไปเปิดน้องเชียร์ยกเข้าไปจ่อหัวเน็ตนะครับตีเหลี่ยมนะครับมงจนเฉือนนะลูกนี้มงเหลี่ยมนะครับ จ่าแฮกนี่ถึงกับหลงนะครับ เต็มสามต่อสี่นะครับ พี่ไปนะเสิร์ฟยิงไปหน้าขวาข้างถนัดจ่าแฮกแล้วยกเข้ามาจ่อหัวนี้นะตีเรียบร้อยนะครับ เป็นเวทต้นๆเลยนะครับสำหรับจ่าแฮกน้องเชียร์นะครับเวทตะกร้อตีหัวนะครับ ติด top สิบนะครับ แต้มสี่ต่อสามแล้วจ่าแฮกเสิร์ฟมาหาน้องเชียร์ยกเข้าไปลูกนี้สวยนะจ่อหัวเน็ตนะครับตีอู้นะครับ ฉีกหน้าซ้ายบ้างขวาบ้างนะครับ เหลี่ยมหลากหลายนะสำหรับทางด้านพี่ไปนะครับ ตีไม่แรงนะครับแต่ว่าเหลี่ยมนี้ใช้ได้นะครับจับจุดยากนะครับแต้มสามต่อสี่นะครับ พี่ไปเสิร์ฟไปเข้าหน้าซ้ายจ่าแฮกนะครับเปิดแฉลบหลังลูกนี้ต้องแก้นะเพราะว่าลูกห่างตีสาดยาวมาติดเกี่ยวน้องเชียร์แล้วนะจะทำแต้มได้ไหมพี่ไปยกเข้าไปจ่อหัวเน็ตจ่าแฮกยังเกี่ยวได้อยู่นะฮะ ซ้ำอีกทีนึงเรียบร้อยนะครับโอ้โหโอกาสที่จะเป็นแต้มทำไม่ได้นะติดเกี่ยวจ่าแฮกนะครับ นี่นะครับถ้าจังหวะตีไม่ออกนอกตัวจริงๆนะไม่ห่างตัวจริงๆนะครับจ่าแฮกนี่พร้อมที่จะเกี่ยวนะครับเพราะว่าพื้นตะกร้อเกมรับนี่ถือว่าเกรดต้นๆนะครับ สำหรับสาย ชิงเงินรางวัลของพวกเรานะครับ เสิร์ฟมาพลิกเน็ตมาน้องเชียร์ยังรับได้อยู่นะยกเข้าไปลูกห่างนะหยอดลูกนี้ไม่ทันนะครับ ตามหลังอยู่นะสำหรับฝั่งทางสวนสยามนะครับ ทีมงานสวนสยามนี่ก็มาหลายท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นปายานะครับพี่เตี้ยนะครับ พ่อของน้องเชียร์นะครับพี่สไปซ์นะครับ ท่านไหนที่ต้องการปะทะก็เข้ามาได้นะครับเวทเดียวกันนะครับสวนสยามนี่พร้อมที่จะรับแขกให้นะครับ ลูกนี้ จ่าแฮกตีมานะครับเข้าหน้าซ้ายน้องเชียร์นะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับเป็นฝั่งทางจ่าแฮกนะครับได้เสิร์ฟ แต้มสี่ต่อสามอยู่นะครับห่างแค่แต้มเดียวเสิร์ฟ ออกนะครับ สามต่อสี่นะครับ พี่ไปนะครับ เสิร์ฟลูกนี้ไปฝั่งหน้าซ้ายไม่ได้อีกแล้วนะครับยัง control น้ำหนักไม่ได้นะครับเกมเสิร์ฟนะครับพี่ไปนะครับ ล็อกนะครับล็อกจังหวะ ทั้งเสิร์ฟนะครับทั้งเสิร์ฟเองทั้งข้ามเองนะครับสำหรับพี่ไปนะครับน้องเชียร์นี่ ลงมาเป็นแค่ตัวยกให้อย่างเดียวนะครับ ทำอย่างอื่นไม่ได้นะครับเสิร์ฟก็ไม่ได้นะครับข้ามก็ไม่ได้นะครับ ก็เลยทำให้อึดอัดไปอยู่นิดนึงนะครับสำหรับฝั่งทางสวนสยามนะครับ ลูกนี้ยกเข้าไปหัวนิด ตีโยงหลังนะครับแต่ก็ออกนะครับกะที่จะโยกข้ามหัวนะครับแต่น้ำหนักแรงนะสำหรับพี่ไปนะครับ แต้มห้าต่อสามแล้วนะครับจ่าแฮกตัดหยอดมาหาพี่ไปเปิดน้องเชียร์ยกเข้าไปสวยนะครับลูกนี้หยอดติดเกี่ยวหลังเท้านะต้องแก้ข้ามก่อนตียาวมาดีนะครับ โอ้โหนะครับเร็วนะครับมองออกนะครับเพราะว่าเห็นจังหวะพี่ไปมงแล้วนะครับจ่าแฮกนี่ เดินหน้านะครับเกี่ยวได้นะครับ หนีออกไปอีกหนึ่งแต้มนะเป็นหกต่อสามนะครับ จ่าแฮกเสิร์ฟเข้ามาหน้าซ้ายน้องเชียร์ยกเข้าไปพี่สไปนะครับตีติดเกี่ยวอีกแล้วนะจ่าแฮกนะครับ ยกเข้ามาเป็นแต้มไหม เอ้าน้องเชียร์ยังเกี่ยวได้เหมือนกันนะไม่ยอมนะครับ ตีโอ้โหนะครับยังเกี่ยว ได้อีกนะครับจ่าแฮกนะครับ อือนะครับ โชว์เกมเกี่ยวนะครับเป็นแต้มนะครับสำหรับจ่าแฮกนะครับ ตอนนี้เริ่มจับจุดลูกมงของพี่สไปได้แล้วนะครับจ่าแฮกนะครับตีไม่ลงนะครับ ไม่ว่าจะโยกข้างซ้ายข้างขวานะครับดับได้หมดนะครับช่วงนี้นะครับเจ็ดต่อสามแต้มนะครับ จ่าแฮกเสิร์ฟเข้ามาช่องกลางน้องเชียร์ยกเข้าไป พี่สไปทำยังไงตีเข้าหน้าซ้ายอีกแล้วนะติดหลังเท้าโยงเข้ามาจ่อหัวเน็ตแล้วครับตีมาน้องเชียร์ยังเกี่ยวได้อยู่นะครับ ให้ซ้ำอีกทีหนึ่งนะพี่ไปเข้าหน้าซ้ายนะครับ โอ้นะฮะโยกซ้ายโยกขวานะครับยังแข็งแกร่งเหมือนเดิมนะสำหรับจ่าแฮกนะครับ เพราะว่าแกนี่เป็นทหารนะครับวิ่งออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ ก็เลยมีความแข็งแกร่งนะครับ เตะ เกมสิบสามเนี่ยถือว่าชิวๆนะครับวิ่งหน้าวิ่งหลังได้สบายนะครับลูกนี้ห่างนะครับ ต้องแปรโยงข้ามมาก่อนจะเป็นแต้มไหมสวนสยามลูกนี้น้องเชียร์ยกเข้าไปสวยนะพี่ไปตีตีเกี่ยวจ่าแฮกอีกแล้วนะครับ โอ้เกี่ยวหลังเท้าข้ามมาเป็นลูกเสียนะครับ ได้แต้มนะครับ แต้มสี่ต่อเจ็ดนะครับ พี่ไปเสิร์ฟเข้าหน้าซ้ายจ่าแฮกยกเข้ามา ลูกนี้ตีปักลงหน้าเน็ตนะครับ
น้องน้องน้อง ตัวไหนมัน
แต้มสี่ต่อเจ็ดนะครับ จ่าแฮกนะเสิร์ฟเข้าหน้าขวาพี่ไปเปิดนะครับน้องเชียร์ยก ไม่ต้องวิ่งเลยนะฮะยกไปเข้าจุดเลยนะครับลูกนี้โยกนะครับมงโยงหลังไปลงนะครับ เปลี่ยนนะครับเป็นฝั่งทางสวนสยามได้เสิร์ฟนะยังห่างอยู่หนึ่งช่วงตัวนะครับยังพอมีโอกาสนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงกลางเกมนะเสิร์ฟไปหน้าซ้ายออกอีกแล้วนะสำหรับพี่สไปนะครับ โอ้นะครับลูกเสิร์ฟยังไม่ทำงานนะครับ แต้มเจ็ดต่อสี่นะครับ จ่าแฮกเสิร์ฟมาออกเหมือนกันนะครับ ต่างฝ่ายต่างเสิร์ฟแรงนะครับ ตอนนี้กำลังยังเยอะอยู่นะครับเพราะว่า
ไม่ถ้าพี่ลงสองคนสองสองได้เตะ
เพิ่งเริ่มต้นนะครับ
มามาเออพี่พี่
ทักทายเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เอาเดี๋ยว แต้มสี่ต่อเจ็ดนะครับสวนสยามตามหลังอยู่สามแต้มนะครับ เสิร์ฟไปลูกนี้เข้าหน้าซ้ายนะครับจ่าแฮก ยกมาห่างอยู่นะครับติดเกี่ยวน้องเชียร์แล้วนะแต่เป็นแต้มไหมพี่ไปขึ้นอยู่กับพี่ไปอย่างเดียวนะกระโดดเวอร์ไม่ถึงจ่าแฮกตักหลังเท้าขึ้นมาตีไม่ข้ามนะครับจังหวะไม่ดีนะครับ ได้มาอีกหนึ่งแต้มนะสำหรับฝั่งทางทีมงานสวนสยามนะครับ เป็นห้าต่อเจ็ดนะครับเหลือสองแต้มทันนะครับ
นี่กับพี่แว่นเมื่อวานนี้ อาการอยู่ที่เดิมเนี่ย
ห้าต่อเจ็ดนะครับพี่ไปนะเสิร์ฟไล่หน้าซ้ายไปเนาะจ่าแฮกนะครับยกเข้ามาสวยนะครับจ่อหัวเน้นเอ้าพี่ไปยังเกี่ยวได้นะน้องเชียร์ยกเข้าไปยังไงโอ้ตรงตัวนะครับโอกาสที่จะเป็นแต้มมงตรงตัวอย่างนี้ต้องโดนลงโทษนะครับ
สิบหกสิบแปด
จ่าแฮกมงหายนะครับ น่าเสียดายจังหวะที่จะไล่มาอีกหนึ่งแต้มนะครับพี่ไปก็ยังว่านะครับไม่ใช่ตัวทำอาชีพนะครับมงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับติดเกี่ยวจ่าแฮกนะครับ สวัสดีครับครับผมสวัสดีนะครับคุณแสงสุดท้ายนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ทักทายเข้ามานะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับ แต้มเจ็ดต่อห้าโยงหลังมานะครับน้องเชียร์ยกเข้าไปนะครับพี่ไป ยอดนะครับจ่าแฮกตักหลังเท้าขึ้นได้ทำโทษไหมลูกนี้ตีเรียบร้อยนะครับ โดนทำโทษนะครับ ยอดไม่เนียนนะครับ จ่าแฮกนี่มองเห็นเพราะว่าขาแกยาวนะครับจังหวะวิ่งเข้ารับลูกนี่สบายนะครับ หนีออกไปอีกหนึ่งแต้มนะครับเป็นแปดต่อห้านะครับ
แต่มันหาวได้มาถามอยู่ว่า ที่ว่ามันเขาเตะ
แต้มแปดต่อห้านะครับเสิร์ฟโยงหลังมาลูกนี้ออกนะครับ
ยังว่า บ่รู้บ่บ่รู้บ่บ่เห็นน่ะเพราะว่าพี่บ่ได้ถอดแมสอาจารย์บอกว่าตีได้มันตีแท้ทำไมบอกตีได้มันตีแท้ บอกตัวเนี่ย
แต้มห้าต่อแปดนะครับ ห่างอยู่สามแต้มเหมือนเดิมนะสำหรับฝั่งทางทีมงานสวนสยามนะครับถ้าทีมงานสวนสยามแพ้นี่น่าจะ เป็นน้องเชียร์ข้ามหรือเปล่านะครับเห็นบอกว่าผูกไว้สอง option นะครับ หรือว่าจะเอาเตะสองสองนะผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าคุยกันไว้สอง option นะครับ option แรกนะครับ ฝั่งนี้ยังตามหลังอยู่นะครับ
พี่ชีสถ่ายทันตอนแม็กหงายท้องไหมเนี่ยตอนเล่นหัวก้อยเนี่ยเสียชื่อเลยนะ
ฮะ ไม่มี แต้ม แปดต่อห้านะครับ จ่าแฮกโยงหลังมาพี่ไปปล่อยออกนะครับเสิร์ฟเสียเยอะนะครับสำหรับจ่าแฮกนะครับ
แล้วฉีดวัคซีนยังไม่
แต้มห้าต่อแปดนะครับ พี่ไปนะเสิร์ฟไล่หน้าซ้ายไปจ่าแฮกรับนิ่งนะครับยกเข้ามาจ่อหัวเน็ตนะครับตีเรียบร้อยนะครับ โอ้นะครับความแข็งแกร่งรุนแรงนะครับจ่าแฮกนะครับ ต้องยกให้แกนะครับจังหวะการลากเล่นนะครับ แต้มแปดต่อห้านะครับ
เสียตอน
เสิร์ฟมาหน้าขวาพี่ไปเปิดน้องเชียร์ยกเข้าไปนะครับ ตีเกี่ยวได้นะครับหลังเท้านะครับ ยกเข้ามาตำแต้มได้ไหมตีเหลี่ยมยังเกี่ยวได้อยู่นะน้องเชียร์พี่ไปต้องลากเล่นเองโอ้โหนะฮะหัวเบี้ยวนะครับแต่ว่าลูกติดตาข่ายไปนิดเดียวนะ เหมือนจะมงไปหน้าซ้ายนะครับแต่ว่าฉีกขวาติดแถบขาวนะครับไม่ข้ามนะครับ ฝั่งทางจ่าแฮก หนีออกไปอีกหนึ่งแต้มนะครับ
ปู พี่ปู
สวัสดีครับชิดภูพานครับผมสวัสดีพี่แหลมนะคุณปัญญาแสนล่านะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
ปูอย่าอ่านทิ้งอาร์ตมากเกินไป
รู้จักไอ้เอโทรไปได้เนี่ยเอ
แต้มเก้าต่อห้านะครับเสิร์ฟลูกนี้ออกลูกเกรงใจนะครับตะกร้อลงนะครับ หนีออกไปอีกหนึ่งแต้มนะสำหรับจ่าแฮกนะครับ
โอ้ด้วยนะ
อ่าอ่าแต่แม่ถ้าแม่แม่ก็จำซื้อไว้ได้ถ้ามันเห็นหน้า
เห็นนะ ต้องแก้มเดียวกันเนี่ย
เนี่ยพี่พี่อ้นมาขับแท็กซี่
ว้าวกลับไปกี่กระโดด
เดี๋ยวรอฟังสกอร์ก่อนนะครับตอนนี้ผมยังจำสกอร์ไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่ม
เอาก็จะ รับีเมาอยู่บ้าง
ป้ายสกอร์ด้วยนะครับต้องฟังทางกรรมการขานแต้มนะ แต้มห้าต่อสิบนะครับห่างอยู่หนึ่งช่วงตัวเลยนะครับ
ว่าได้เขามาอีกเลย
เกมสิบสามแต้มไม่มีดิวนะครับ
ไปเล่นที่มาซ้อมเตือนในจังน้อยกับ
ห้าต่อสิบนะครับพี่ไปนะเสิร์ฟไปตรงตัวจ่าแฮกนะครับยกเข้ามาลูกนี้ เกี่ยวไม่ได้นะครับตีฉลาดนะครับตีเข้าช่องกลางเลยนะครับ ออกลูกเกรงใจนะระหว่างพี่ไปกับทางด้านน้องเชียร์นะครับ
โอ้ย ลงรถกระยกขึ้นรถกระยก หิวตลอด
เจ๊งานเลย นี่ตัวเตี้ยอะไรเนี่ย
แต้มสิบต่อห้านะครับลูกนี้เสิร์ฟออกนะครับ
ไว้แต่พี่โต้งทำเงินอยู่เมื่อคืนนี้
ที่ปีบ่ได้ตั้งแต่มูจักทีเดียววะ ทีเดียวจ้อยๆตั้งแต่ลูกน้อยๆจนลูกมัน
เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับเป็นฝั่งทางสวนสยามได้เสิร์ฟนะครับห้าต่อสิบนะพี่ไผ่เสิร์ฟเข้าหน้าซ้ายจ่าแฮกยกเข้ามาลูกนี้ล้น โอ้โหนะกระโดดตามไม่ทันแต่ว่าน้องเชียร์นี่ไม่ได้เข้าเอานะเพราะว่ากลัวจ่าแฮกนี่กระโดดเวอร์ทันนะครับ น่าเสียดายนะครับลูกนี้นานๆจะล้นครั้งหนึ่งนะครับสำหรับจ่าแฮกนะครับ
เราต้องหยอดเหรียญด้วยเหรอพี่
แต้มสิบต่อห้าจ่าแฮกเสิร์ฟเข้าหน้าขวาจะ
เออโอเค
น้องเชียร์ยกเข้าไปสวยนะครับพี่ไปตีเหลี่ยมนะครับ
มันไม่ต้องมายุ่งเหมือนรามอินทรารามอินทราใช่ไหมไม่มีคนเก็บแล้วก็ไม่ได้
ถึงกับ โอ้โหนะเสียจังหวะเลยนะจ่าแฮกนะ
ได้
ได้ค่าเกมสองสามพันคนธรรมดาก็เราก็ไม่ได้ว่าเราก็หายไปเลยตรงเจ้าสนามไม่ได้อะไรทำไมเป็นเจ้าของที่จะทำเพื่ออะไร
แต้มห้าต่อสิบนะครับ พี่ไปนะเสิร์ฟเข้าหน้าขวาบ้างเนี่ยโอ้โหเข้าข้างถนัดของจ่าแฮกนะครับแต่ว่าเปิดแตกนะครับ โอ้มีแตกให้เห็นนะครับนานๆจะเห็นเวทนี้แตกให้เห็นนะครับ ไล่มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ
นี่แหละมันมาตรฐาน
หกต่อสิบนะครับ
มันชัวร์กว่ากันเถอะ
เหมือนโต๊ะสนุกมีกำแพงก็ได้ตังค์เรื่อยๆ
ครับอ่าโต๊ะสนุกกันแหละ
ครับ
นี้เข้าหน้าขวาอีกแล้วนะครับจ่าแฮกยกเข้ามา ตียอดน้องเชียร์นะครับเกี่ยวหลังเท้าไม่ขึ้นนะครับ
ยอดเอาดีกว่ายอดเอาดีกว่า
นาทีละบาทชั่วโมงหนึ่งกับหกสิบบาทเนี่ย
แม่แม่แม่
โอ้ย
เดี๋ยวมันขึ้น
แต่บอลจะป่านตีมันขึ้นกับบอลดอก บอลพันดอกครับ
บอกแม็กร้อยเอ็ดเล่นเบาๆหน่อยหัวก้อยอีอีโอ้โห <laughs> พ่อ พ่อลินลินนะครับพ่อไปเพยนะครับ
พอลิลิ พอลิลินเหรอ
ลูกนี้เสิร์ฟมาออกนะครับสำหรับฝั่งทางจ่าแหกนะครับน้ำหนักแรงนะครับ
ร้อยหนึ่งลาดพร้าวร้อยหนึ่ง บ่แม่นร้อยเอ็ด
ร้อยเอสแล้วล่ะ
พอลินลินถ้าว่างรีบเข้ามาเลยครับ
เอ้ยอย่ามาพูดใกล้อะโอ้โควิด
อ๋อชุดนี้ใช่ไหม เดี๋ยวนะหนึ่ง
นักฉีดวัคซีนครบแล้วนะพี่ชิด
แต้ม
ที่เพิ่มพูน
หกต่อสิบนะครับห่างอยู่สี่แต้มนะครับยังพอมีโอกาสอยู่นะครับตักหลังเท้าขึ้นได้จ่าแฮกลูกนี้ตียาวมาตีเกี่ยวพี่สไปซ์นะครับ ต้องตีประคองข้ามก่อนนะครับ จ่าแฮกยกเข้ามาโอ้โห นะฮะตีกดนะครับ ติดตาข่ายไปเองนะฝั่งทางสวนสยามไล่มาอีกหนึ่งแต้มนะครับเป็นเจ็ดต่อสิบนะครับเหลือสามแต้มทันนะครับ ลูกนี้กะที่จะกดลงหน้าเน็ตเลยนะครับ ไล่มานะครับ สกอร์ตอนนี้เจ็ดต่อสิบนะครับสวนสยามได้เสิร์ฟต่อเนื่องนะครับ เสิร์ฟไปเข้าข้างขวานะครับจ่าแฮกมีเป๋ให้เห็นนะครับลูกห่างนะครับตียาวมานะดีนะครับ จังหวะนี้นะครับแก้ดีนะครับจ่าแฮกนะ ยกต่ำนะครับ ก็เลยตียาวๆนะครับ ข้อดินหนึ่งใช่
นักตะกร้อที่ลาดพร้าวร้อยหนึ่ง
เอาละ แต้มสิบต่อเจ็ดนะครับจ่าแฮกเสิร์ฟเข้าช่องกลางมานะพี่ไปเปิดหัวน้องเชียร์วิ่งไล่ยกเข้าไปลูกห่างนะครับ โอ้เหลี่ยมดีจะเกี่ยวรองเท้าได้นะขายาวนะจ่าแฮกนะครับลูกห่างเหมือนกันนะครับจังหวะไม่ดีนะครับตีไม่ข้ามนะครับ โอ้นะ แกจังหวะแกไม่ได้มันเข้าหน้าซ้ายแกข้างไม่ถนัด ล็อกร้อยแล้วนะสำหรับฝั่งทางสวนสยามนะครับ ตะกร้อนี่ไม่ให้ขึ้นแต้มแล้วนะครับน้องเชียร์กับพี่ไปนะครับ เจ็ดต่อสิบนะครับเสิร์ฟไปพี่จ่าแฮกนะครับยกเข้ามาตีเรียบร้อยนะครับตีปักลงข้างหน้าเลยนะครับ สวัสดีน้องเทชัยภูมิด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับ ตะกร้อคู่นี้นะครับเป็นการข้ามหัวแปนะครับจ่าแฮกปะทะสวนสยามนะครับฝั่งนี้น้องเชียร์กับ พี่สไปซ์นะครับเป็นทางด้านพี่สไปซ์ทั้งเสิร์ฟทั้งข้ามคนเดียวนะครับข้ามหัวแปนะครับฝั่งนู้นจ่าแฮกนี่ก็อาชีพหลักของแกนะข้ามหัวแปอยู่แล้วนะครับ ตีดีนะครับสำหรับพี่สไปซ์นะครับกดลงหน้าเน็ตเลยนะครับ ชิงเท่าไหร่ครับชิงอยู่ที่ สี่พัน บาทนะสำหรับตะกร้อคู่นี้นะครับเป็นราคาซ้อมกันนะครับ แต้มเจ็ดต่อสิบนะครับสวนสยามได้เสิร์ฟพี่ไปเสิร์ฟไปเข้าหน้าขวานะครับ จ่าแฮกยกมาล้นนะครับน้องเชียร์เกี่ยวได้จะเป็นแต้มไหมพี่สไปลูกนี้ตีดีนะครับไล่มาอีกหนึ่งแต้มนี่นะมีเฉียงขึ้นมาแล้วนะสำหรับน้องเชียร์นะครับ เพราะว่าตะกร้อเริ่มจะสูสีขึ้นมาอีกนะครับ เหลือสองแต้มทันนะครับสำหรับทีมงานสวนสยามนะครับ โอ้โหนะครับไม่ถือว่าห่างแล้วนะครับสองแต้มนะครับความกดดันนี่เป็นฝั่งทางจ่าแฮกนะครับเพราะว่ายกหล่นนี่มีเห็นหลายลูกแล้วสองสามลูกแล้วนะครับลูกนี้ห่างอีกแล้วนะยกเข้ามาลูกนี้ตียาวมาติดเกี่ยวพี่สไปนะน้องเชียร์นะครับแปรข้ามไป เอ้า ลูกนี้ยังไงนะฮะจ่าแฮกหลงเหลี่ยมนะครับ
แปรแปรพี่แฮก
ลูกนี้น้องเชียร์เปข้ามนะครับ จ่าแฮกนึกว่าหลังเท้านะครับเสียโอกาสไปเลยนะครับ ฝั่งทางสวนสยามได้แต้มนะครับไล่มาอีกหนึ่งแต้มเป็นเก้าต่อสิบนะโอ้โหนะน่าเสียดายนะครับ น้องเชียร์เปข้ามไปฮะจ่าแฮกก็เลยนึกว่าเสียนะสวนจังหวะแรกเลยนะครับ โอ้น่าเสียดายนะครับสำหรับจ่าแฮกนะครับ หลงเหลี่ยมไปนะครับน้องเชียร์นี่ยกล้นแปรลูกที่สองได้นะครับ ไล่มาเป็นเก้าต่อสิบแล้วนะครับสวนสยามเสิร์ฟลูกนี้พี่ไปเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ โอ้นะฮะ จากแต้มห่างๆห้าต่อสิบตอนนี้มาสิบต่อเก้านะครับเก้าต่อสิบนะครับ เป็นฝั่งทาง ฝั่งทางจ่าแฮกนะครับได้เสิร์ฟนะครับแต้มสิบต่อเก้านะเสิร์ฟโยงหลังมาหาพี่สไปนะเปิดหัวน้องเชียร์ยกเข้าไปจ่อหัวเน็ตปิ่มๆนะครับเรียบร้อยนะครับเริ่มจะมั่นใจแล้วนะสำหรับทางด้านน้องเชียร์นี่นะเสียงดังขึ้นมานะแต่ก่อนนี่ ไม่มีเสียงนะครับพอแต้มสูสีพวกนี้เสียงดังขึ้นมาเลยนะสำหรับน้องเชียร์กับพี่สไปนะครับ แต้มเก้าต่อสิบนะครับ ตรงนี้เสิร์ฟโยงหลังไปตะก้อลงนะครับเป็นแต้มนะครับตีเสมอไปเรียบร้อยนะตะก้อห่างนะตอนนี้ มาเสมอกันอยู่ที่สิบต่อสิบนะครับเหลือฝั่งละสามแต้มนะครับโอ้โหนะกลับมาจนได้นะสำหรับทางทีมงานสวนสยามนะครับจากแต้มห่างๆนะครับจากจะไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับไปไปมาๆนี่ เอ็นเอียงมาฝั่งนี้นะครับโมเมนตัมนะครับ แต้มสิบต่อสิบนะครับสวนสยามได้เสิร์ฟต่อเนื่องนะครับลูกนี้เสิร์ฟไล่หน้าซ้ายไปนะจ่าแฮก ยกเข้ามาลูกหนีตีเรียบร้อยกดหน้าเน็ตเลยนะครับ ล็อกไว้ได้นะครับ สกอร์มาเสมอกันอยู่ที่สิบต่อสิบนะครับ จ่าแฮกนับปั่นมาเข้าหน้าขวาพี่สไปร์นะเปิดน้องเชียร์ยกเข้าไปจ่อนะครับลูกนี้หลอกติดเกี่ยวนะครับเพราะว่าลูกง่ายเกินไปจ่าแฮกทำแต้มได้ไหมลูกนี้โอ้โหนะฮะนี่นะครับมีเสียงขึ้นมาเหมือนกันนะสำหรับจ่าแฮกนะครับบอกว่าง่ายเกินไปนะครับ ลูกนี้พี่ไปตีไม่ดีนะครับตีเข้าไปเนี่ยจะโยงหลังก็ไม่โยงแล้วจะหยอดก็ไม่หยอดนะครับ ทำให้จ่าแฮกนี่เล่นง่ายนะครับเป็นแต้มนะครับปลดล็อกตัวเองได้สำเร็จนะครับจากแต้มอยู่สิบนานแล้วนะครับ ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นสิบเอ็ดต่อสิบแต้มนะครับ แต้มสิบเอ็ดต่อสิบนะครับจ่าแฮก เสิร์ฟมาหาพี่ไปออกนะครับ ลูกก้ำกึ่งนะครับแต่ว่า ลูกนี้พี่ไปนะปล่อยนะครับ เป็นออกนะครับ ลูกห้าสิบห้าสิบนะครับ วันนี้มีมวยแถมไหมครับแกงน้ำลาย Channel นะครับไม่มีนะครับมวยแถมนะครับไม่รู้ว่าใครเป็นมวยลูกนี้จ่าแฮกนะยงมาห่างนะครับตีเตตีดีนะกดนะครับ โอ้โหนะ control จากหลังคอร์ตนะครับ มาเนกมงเน่งๆลงหน้าเน็ตเลยนะครับ ถือว่ายกได้แม่นนะสลับจ่าแฮกนะครับแต้มสิบเอ็ดต่อสิบนะครับเสิร์ฟมาหาพี่สไปนะน้องเชียร์ยกเข้าไปลูกนี้โอ้โหนะฮะยกหลังไปเรียบร้อยนะครับมงดีนะครับ ขายาวก็ขนาดขายาวยังไม่ทันนะจ่าแฮกนะครับ ถ้าเป็นคนขาสั้นนี้ก็หมดสิทธิ์นะครับจังหวะมงนะครับ สวัสดีป๋าแจ็คด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
พี่หมูพี่หมู
เป็นฝั่งทางด้าน
เซตเดียวนะ แพ้ชนะไม่แก้
สวนสยามนะครับได้เสิร์ฟนะครับตามหลังอยู่หนึ่งแต้มนะครับ
เล่นเซตเดียวพอ เล่นเซตเดียวพอ
สิบต่อสิบเอ็ดนะครับ ลูกนี้เสิร์ฟเข้าไปหน้าซ้ายเอาพี่พี่พี่ฟูนะครับยืน ไปบังจ่าแฮกครับ ตีมาดีนะครับเข้าหน้าซ้ายข้างไม่ถนัดของน้องเชียร์นะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับยังล็อกได้ดีนะครับสำหรับจ่าแฮกนะครับ ยังครองความได้เปรียบอยู่นะครับนำอยู่หนึ่งแต้มนะครับ แต้มสิบเอ็ดต่อสิบนะครับเกมสิบสามแต้มไม่มีดิวนะครับเข้าสู่ช่วงท้ายเกมแล้วนะสำหรับตะกร้อคู่นี้นะครับ ตรงนี้ยกเข้าไปดีนะครับตียัดตัวเลยนะครับ สนามไหนแอด คุณช่างเสือนะสอบถามมานะสนามอยู่แถวเสรีไทยนะครับ แต้ม สิบต่อสิบเอ็ดนะครับ ยังมีลุ้นนะสำหรับทางทีมงานสวนสยามนะยังไม่เคยแซงนะครับตามหลังมาตลอดนะครับ ดูว่าจะแซงท้ายเกมหรือเปล่านะครับ จ่าแฮกจะยอมไหมนะยกเข้ามาลูกนี้ล้นจ่าแฮกเบอร์ไม่ถึงนะครับ ลูกนี้ตะกร้อฟาวนะครับ กรรมการบอกว่าจ่าแฮกลำตัวไปติดตาข่ายนะตีเสมอได้สำเร็จนะสำหรับฝั่งทางทีมงานสวนสยามนะครับ สิบเอ็ดเท่านะครับโอ้โหนะฮะ คู่นี้สูสีนะครับดูว่าใครจะเบียดชนะท้ายเกมนะครับ เหลือสองแต้มเกมนะครับฝั่งละสองแต้มนะครับ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับ พี่สไปนะเสิร์ฟเข้าหน้าขวาใจแฮกเอ้ามีเป๋ให้เห็นนะครับลูกนี้ตีสาดยามาไม่ข้ามนะโอ้โหพลิกแซงท้ายเกมนะสำหรับฝั่งทางทีมงานสวนสยามนะครับ จากตามหลังมาตลอดแล้วก็ตามหลังห่างๆด้วยนะครับ เข้าโค้งสุดท้ายนี่แซงนะครับดูว่าจะปิดเกมหรือเปล่านะสำหรับพี่สไปกับทางด้านน้องเชียร์นะครับ โอ้นะจ่าแฮกนี่ต้องล็อกร้อยอย่างเดียวนะครับห้ามพลาดแล้วนะครับ เม็ดสุดท้ายนะครับสิบสองต่อสิบเอ็ดนะครับ โอ้นะครับไปไปมาๆนี่กดดันไปเองเลยนะสำหรับจ่าแฮกนะครับ เม็ดเดียวเกมนะครับ ดูว่าจะล็อกได้หรือเปล่านะครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่เข้ามารับชมยังไม่ได้กดติดตามนะเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะครับช่องตะกร้อไฟเตอร์เหมือนกันนะผมจะนำคลิปวิดีโอลงไป อัปเดตให้ดูนะครับสำหรับช่อง YouTube นะครับแล้วก็ ทางเพจนี้ก็กดติดตามไว้เวลาผมไลฟ์สดนะครับจะได้เข้ามารับชมสดๆไปด้วยกันนะครับแต้มสิบสอง สิบเอ็ดนะครับเสิร์ฟเข้าหน้าซ้ายจ่าแฮก ยกเข้ามาจ่อหัวเน็ตนะครับตีติดตะข่ายไปเองเกมนะครับตีกดเกินไปนะครับกลัว ฝั่งทางสวนสยามเกี่ยวได้นะครับ เลยติดตาข่ายนะเป็นฝั่งทางสวนสยามพลิกแซงท้ายเกมอย่างสุดมันนะครับจากตามหลังมาตลอดนะครับมาแซงโค้งสุดท้ายนี่เองนะครับอืมนะครับเป็นไปได้นะครับจากแต้มห่างๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ บรรยายเกมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก่อนนะครับถ้าคู่ที่น่าสนใจเดี๋ยวผมไลฟ์สดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับสวัสดีนะครับ